สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจาก พักกินข้าวรอบเย็นนะคะเราหลังจะกลับไปทำงานแล้ว ว้าวว้าว นี่ก็คือปราสาทที่บอกไว้เมื่อวานนะคะ ว่าจะสามารถมองเห็นได้จากที่บ้านของเราเอง แล้วก็ จีแดน สวัสดีค่ะ ปุ้งปุ้ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบบ้านนะคะ เอ็กคิว ถ้ามองจากหน้าบ้านเราก็จะเห็นมุมนั้นนะคะ เป็นแมวที่บ้านเอง เป็นบ้านค่ะ นี่เป็นสวนที่บ้านนะคะ แมวนิ่งๆ ติ้งติ้งก็เป็นบ้านของเราไม่ให้ดูมากดูแค่นี้พอ อ่า ตรงนั้นที่มองเห็นริบๆนะคะ ก็คือ Come si chiama Luca? Cinque Cinque Campanile นะคะ ก็คือกระดิ่งว่าเราบอกว่าเป็นกระดิ่งที่จริงมันคือระฆังนะคะ ไป เดี๋ยวก็จะมาดูกันมาจากที่นี่ไปที่ทำงานเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ จักรยานคู่ชีพนะคะ สวัสดีครับยาง <laughs> เดี๋ยวจักรยานล้ม ตามหลังตลอดนะคะ จักรยานของเราเน่าไปนิด ปั่นทุกวันวันละ กี่รอบ Quanti volte? Quante volte che, che su bicicletta? Otto. Uno, due, tre, quattro, sei. ภาษานะคะ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำที่เคยเล่าให้ฟังไปนะคะ ระหว่างทางเราก็จะมองเห็นปราสาท ทั้งหมดเลย ก็มีคนวิ่งออกกำลังกายนะคะ อันนั้นเป็นปราสาทอีกหนึ่งนะคะ Castello เอ่อ อ่า come si chiama quello lì? Castello San Giovanni. ฮะ เอ๊ะ San Giovanni ไม่ค่อยมีรถนะคะ ขับมันกลางถนนไปเลย <laughs> อะไร ฮะ No. <laughs> Ben vicino non possiamo. Noi non possiamo. ต้นไม้สวย โอ้ มีรถมานะคะ ตอนนี้แม่น้ำเหือดแห้งมาก จะมีน้ำไหลช่วงหน้าหนาวนะคะ ถ้าเป็นหน้านี้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ใช่ No, sono grazie. เขาไม่ได้นั่งสงสารเหรอ สวยไหมดูข้างหลัง เดี๋ยวจะพาเข้าข้างหลังแล้วนะคะ เฮ้ยดิกำแพงเมืองค่ะ เข้าเมืองมาแล้ว
Ciao.
กี่นาที
ไม่ธรรมดานะ
ฮะ
ไม่ธรรมดา
ใช่
คุณ
ทำไม นี่เป็นเอ่อ ลานนะคะเมื่อกี้ค่ะเราเป็น ลาน แล้วก็มี ไปรษณีย์ ถ้าถ้าถ้าเมื่อกี้เราเลี้ยวขวาไปมันจะเป็นทางเข้าคาสเทลนะคะกับปราสาท จอดรถค่ะ มา หมูจอดรถ หมูล็อกรถให้ด้วยเลยใกล้เสียไหม น้ำเมีย ร้านผู้คนผู้คนกำลังกินข้าวกันอยู่นะครับ แล้วก็นี่นะคะ มิยา สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ เอ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักเนาะ ไปทำงานละ บ๊ายบาย นี่นี่
Cosa fai? Fa vedere. Ah.